สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ธัมมังสะระณังคัจฉามิ ธัมมังสะระณังคัจฉามิ คัจฉา มิ ธัมโม เท มาทเวสา ทวาทสันทสหัสสะเกระสา เต ธัมมาจะสัพพันธะเว อเนกา อันตรายาปิวินาศปัญญาสันตจตุเวสติสหัสสะเก ปัสสะสะสหัสสะตวาสัพเพอุปาทเวอเนกาอันตรายาตาสมเหสิโน นะโม พุทธมธัมมาสสวะกาสาภิวิสุทธสิระเกติโนนะโม โม มาตยาราทัสสะรัตนาตยาสสะทุกา วานะโมมาราสเตเตนะวิเทมิโห หิ เต สวา เทวตาจปารานังวันติตังกรมุตตมังปฏิรูปเทสวะนากุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังมังวัสวานา ตัม คลมุตตมังขันติตโส ทัสสนาสมณานันตทัสสนังกาเรนะธัมมาสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมัง ตพระมจริยาจาริยสัจจนาสนังนิพพานัสสติกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง ทัสสโลกนัสสังเขมาเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกาตวานัสสัพพะธรรมปราชิกาสัพพะนะสุติรัง ติตันเตสัมมังคลมุตตมัง กินจิเวทาอิตวาอุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตานันโนสมา ติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังวิราคังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังสันตริ ยมาอุสมาธินาเตนะสโมทเวชติยามิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตสะสัสะ จัตตาริเอตายุมาติโหติเตทักขินายาสุขตาสสาวกาเอเตสุเอตานิมหาปรานิรามิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสะ เกนะนิกามิโนโคตมะสานา ติเกอวาสติเต นะปิตาเวโรหิ นาเนปันติทิรายนะ ปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ อัตถิโลเกสิรคุโนสัจจังสเตยโยตยาเตนะสัจเจนะกามานิสัจกริยมโนตนาภาวะจิตวาธรรมพลังสริตวาโอเกติสัจจปรมวาสายสัจจกริยมกาสหังสันติปาคาปาตนาสิปาตาภวนา ปิสันติคันตาตันเตสโมนาติเอสาสัจปารมิ ติ
อุเทตยัญจัก
กุมาเอกราชา ลิสวันโนปะเวกปะโสตังตัง
นามา
สามิหริสวันนังปะเวปะหังตยสโกนาวิหเรมุริวสาเทพรหมนาเวนะมุสัพพทังเมเตเมนะโมเตตมังปาลยันตุนะตุ ทานังมหาตุโพธิยานะโม วิโมโต เวกมัสโสตังตังนะมัสสามิหริสวนา สัมมา อิ
ติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัม โนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสนา
มัสสา
ริสาธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโก
โอปนา
ยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยเหติโส สาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนปุริสยุคานิอาตปุริสปุคลานิ อาตมวิเนมิตสาวาตังเรเมขลังมุนิวิตินาทิสวามุนิโนตังเตชะสาภวตุเต ยม โหราปนา รวกมาธรรมทาตยาคังคันเตสุทานกวิจินาทิตวราปฏิวัติโพ ตาวันทิจากรรมสเตวสุรารุณันตังเมวันติโยจนะปะทังปริมาณวันตังอิเทปิสังฆตมโนจิตวามุนินโนตา
กิน
จายโนทวัจนังทยกายมาเตสันเต
นะโส
วิธินาจิตวามุนิตังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุมาราวัตุเตยมังคารานิอันโนอนันตพุทธังวิปุลังมยิเทโพเตนะเทระพุทธเขระธรรมังยันโตอิโทปเตสวิธินาจิตวามุนิโนตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิโตภาหเทติพุทธเขนะสุทาตหัง รามังวิสุทธิจุติเมติมหาวิธานังญาณากเตนะวิธินาจิตวามุนินโทตัน ตสะภวตุเตชยมังคารานิโยวาจโนตินาทิเตสรเตมะตันเตตวากเตกวิวิธานิทุปาตพุทธานุภาเวนะส
ในพิธีของท่านหัวหน้าส่วนราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับก็จะได้ตั้งถวาย จตุปัจจัยไทยธรรมครับ ครับและในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่าน ประธานในพิธีพร้อมด้วยท่านหัวหน้าส่วนราชการชั้นผู้ใหญ่ ได้เข้าถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับและในโอกาสนี้นะครับ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้งสี่รูปจะได้เมตตาอนุโมทนาให้พรตามลำดับครับ
ปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติ ระโส ยะถา
โย วิวัภ
วิว
วะ ติโย วิ
เว
จา โว ทาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง พลังพุทธัสสะ เน อโร สุขิตาวิโรธาพุทธัสสะ อัตลา สุขิตาวิโรธาโห อิสหสัพเพ ยาติสิริวัฒโก สวัตโกพลวัตโกวันวัตโก ทุกขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปัฏฐเตชะสาจยเส นังลาปังสัตวะสา โย ย ยังพลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสตาโสเทภวั Te ānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
พิธีเจริญพระพุทธมนต์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา 8 มกราคม 2569 ก็ได้เสร็จสิ้นลงเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กราบนมัสการพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาพระรัตนตรัย และถวายความเคารพเบื้องหน้าพระรูป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา และกราบอาราธนานิมนต์ประธานสงฆ์ได้ออกรับบิณฑบาต ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ถวายความเคารพพระรูป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ถวายความเคารพ ในโอกาสนี้นะครับ ท่านประธานจะได้กราบนิมนต์ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ จำนวน 48 รูปนะครับ ออกรับบิณฑบาตนะครับ ซึ่ง ลำดับพิธีต่อไปก็จะเป็นการ ทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลในวาระนี้นะครับ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตร บริเวณ